หลังจากไปส่งหมวยมาแล้วนะคะทุกคน ก็มาอุ่นน้ำปลาร้านะคะ อุ่นน้ำปลาร้าแกะปลาทูใส่ หมวยก็ไม่ค่อยจะกินข้าว ปลาทูตัวหนึ่งตั้งแต่เมื่อวาน ย่าแกะใส่น้ำปลาร้าไปครึ่งหนึ่ง หมวยกินข้าวสองมื้อ ปลาทูยังไม่หมดครึ่งตัวเลย กินไปหน่อยเดียวจริงๆ ให้ทอดไข่ดาวก็ไม่เอา เมื่อเช้าก็บ่นกันว่าเธอผอมมาก ย่าก็ทำไปคุยไปนะคะ ชีวิตประจำวันก็จะเป็นแบบเนี้ย ไม่มีอะไรสาระอะไรกับใครเขามากมาย เมื่อตะกี้กลับมาก็มาเก็บตำลึง ตำลึงตอนมันโดนฝนมันอ่อนๆ เราก็ไม่ทันจะได้เก็บเนาะ พอวันนี้ไปเก็บมาดูเหมือนมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ไปเก็บแล้วก็ดึงดึง ดึงดึงทิ้งไปบ้าง ไม่ใช่อะไรนะ ต้องการให้พอฝนมามันจะได้แตก เหมือนเราทำสาวให้มันเนาะ มันจะได้แตก เราจะได้มีกิน ถ้าปล่อยไว้มันก็แก่ไปเรื่อยๆ มันก็ไม่แตก เดี๋ยวก็จะเอาหอมแดงใส่ นี่ก็หอมแดงนะคะ ใส่เข้าไป พริกป่น เดี๋ยวจะได้ป่นใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวบีบมะนาวทีหลัง โอเค น้ำปลาร้าใช้ได้แล้ว เรามาต้มผักกันค่ะ ลวกผักกัน ผักบุ้งอ่อนๆ ขาวๆ อ้าว หลง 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 หลงอยู่อีกหนึ่ง อันนี้เป็นตำลึง ตำลึงเนี่ยก็แค่ลวกเอานะคะ ผักบุ้งแค่นี้ก็สุกแล้วล่ะค่ะทุกคน เปื่อยหมดแล้ว มันอ่อน โอเค ปิดแก๊สก่อน แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ได้กับข้าวเช้าแล้วค่ะ มีแตงไทยนะ เดี๋ยวย่าจะปอกแตงไทยอีกอย่างหนึ่ง แต่อันที่จริงอะ ถ้าพี่เห็นคลิปนี้พี่ก็จะบ่นเนาะว่าเรากินอาหารไม่ครบห้าหมู่ ขาดวิตามิน น่าจะมีไก่สักชิ้นหนึ่งหรือไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ค่อยกิน เหมือนกันกับหมวยเหมือนกันแหละ ว่าหมวยตัวเองก็เป็น ไปค่ะ ไปปอกแตงกันดีกว่า เตรียมตัวกินข้าวนะคะทุกคน จะได้ทำอย่างอื่นต่อไป ปอกแตงก่อน เฮ้ยเธอ ฉันก็อุตส่าห์อยากจะกินข้าวนอกบ้านกับเขามั่ง เธออย่าทำอย่างนี้ แตงเขายังไม่สุกดี แต่ก็กำลังอร่อย ลูกน้อยๆ ครึ่งลูกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวย่าก็จะมีบวชชีอีกถ้วยหนึ่งนะคะทุกคน ไม่ได้มีแค่นี้ ขาดโปรตีนนิดหน่อย ช่างมันเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังกินทดแทนเอา ชีวิตย่าก็จะชอบอย่างนี้แหละ น้ำพริกปลาร้า บีบมะนาว ความขยัน เราก็ไม่โขลกเนาะ ไม่โขลกให้มันนัว อันนี้ก็ไปใส่ต้นไม้ ทำไปไม่ได้ดูกี่นาทีแล้วเนาะ โอ้ย 6 นาทีกว่าๆ พอดี เดี๋ยวขอตักบวชชีสักถ้วย นี่ บวชชี โอเคอยู่นะเนี่ย บวชชีย่าน่ะ เมื่อวานทำไม่ได้กิน วันนี้ได้กินแล้ว นี่ โอเคนะคะทุกคน ย่าก็จะไม่ได้กินให้ดูนะคะเนี่ย ก็จะกินข้าวเขินๆหน่อย เพราะว่ากินไม่อร่อยเหมือนคนอื่นเขา นี่บวชชีย่านะ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ